เพื่อนๆครับผมหมูหยองเซเว่นซิ่งแนะครับวันนี้นะครับก็นำอีกหนึ่งตัวนะครับเป็นรถพาณิชย์นะครับคอกซิ่งครับวันนี้ครับเพื่อนๆขอมานะครับว่าเป็นคอกซิ่งนะครับเดี๋ยวผมให้เพื่อนๆได้ดูนะว่าใช้กล่องเป็นตัวไหนนะครับมาผมให้ดูนะครับนี่ครับ เดี๋ยวให้เพื่อนๆได้ดูนะครับนี่ครับใช้เป็นชุดโปรโมชั่นนะครับ 19,500 ครับจูนโดยบอกอ้วนนะครับเดี๋ยวผมให้ดูภายนอกนะครับเพื่อนๆนะครับคันนี้ครับให้ดูภายนอกก่อนเลยอ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะครับ นี่ครับ เป็นคอกซิ่งพาณิชย์นะครับใช้อยู่แถวราชบุรีครับคันนี้ครับเป็นคอกซิ่งนะครับลงแม็กหน้าไว้นะครับนี่ครับเป็นแม็ก E37 นะครับนี่ครับภายนอกครับ standard ครับนี่ครับเดี๋ยวดูนะครับนี่ครับคอกซิ่งครับแต่คันนี้ก็วันนี้ครับมาเติมปั๊มนะคาร์ดไม่มีครับยังเป็นคาร์ดเดิมเลยครับเหล็กครับเหล็กผสมเลสครับนี่ครับล้อหลังนะครับเป็น XCD นะครับกระทะผ่าครับดูแหนบครับดูแหนบโอ้โหแหนบเพียบครับเดี๋ยวดูแหนบนะครับนี่ครับ นี่ครับเพื่อนๆครับเดี๋ยวให้มาดูนะครับว่าคันนี้จะวิ่งสักกี่มาน้อยนะครับรถคันนี้ยังเป็นคาร์ดเดิมนะครับย้ำว่าเป็นคาร์ดเดิมเจ้าของ ยังไม่มีตังค์เปลี่ยนนะครับเดี๋ยวจะให้เจ้าของได้เปลี่ยนกันนะครับเดี๋ยวให้ประจักษ์ถ่ายให้ดูนะครับเป็นคอกซิ่งนะครับพาณิชย์ครับเดี๋ยวรอรถว่างแป๊บนึงนะครับ สักครู่นะครับรถเยอะครับเส้นเอกชัยเรซซิ่งครับตอนนี้ครับเราอยู่เส้นเอกชัยเรซซิ่งครับ เดี๋ยวจัดให้ครับ ดูเสียงก่อนละกันนะผมให้เพื่อนๆได้ฟังเสียงหน่อย โอเคนะครับเสียงนะครับเสียงเล้านะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับไปเลยดีกว่า ไปนะครับ นี่ครับคาร์ดเดิมครับลื่นครับ นี่ขนาดลื่นๆนะครับ นี่คาร์ดเดิมนะครับไปเดินนะครับ104นะครับ เดินเนี่ยโอ้โหเดิน105ครับโอ้โหต้องเบรกครับนะครับเดี๋ยวอัดต่อให้ดูนะครับรถเยอะครับข้างหน้าครับดูนะครับ อัดต่อเลยนะครับ เดินต่อนะครับ ดูควันหลังครับสวยครับ นี่ครับคาร์ดเดิมครับโอ้โหแป๊บเดียว106นะครับ ต้องเบรกครับเพื่อนๆครับรถเยอะครับโอ้โหถือว่าเร็วมากนะครับนี่ครับคอกซิ่งนะครับ อย่าได้มาดันตูดนะครับหายครับเดี๋ยวผมถ่ายรอบขากลับให้เพื่อนๆได้ดูอีกรอบนึงนะครับ ไม่ รถมันเยอะครับก็ต้องใช้ความระมัดระวังสักนิดนึงนะครับก็ผมก็ พยายามระมัดระวังแบบเต็มที่นะครับ วิ่งจากเมื่อกี้นะครับภายใน600 ถึง 700 เมตรนะครับเดิน106กว่านะครับนี่ครับรถหนักๆครับ นี่ครับเดี๋ยวผมลองเพื่อนๆได้ดูนะครับ เอาใหม่ครับ นี่ครับ ปล่อยให้เขาไปไกลๆครับผมตามทันแน่นอนครับยังไงก็ตามทันครับ เดี๋ยวดูนะครับ นี่ครับปล่อยไปครับ ตามเลยครับ ไปนะครับตามนะครับ ตามวีออสนะครับเดินสวนเลยครับ เดินสวนเลยครับนี่ครับคอกซิ่งครับ ดูครับ โอ้โหครับถือว่าเร็วมากนะครับถือว่าเร็วมากครับ นะครับผมต้องเบรกครับประจักษ์ครับรถเยอะครับข้างหน้า รถเยอะ มากครับนี่ครับ ครับเพื่อนๆนะครับก็นี่ครับคอกซิ่งครับเอามาให้เพื่อนๆได้ดูนะครับก็เพื่อนๆนะครับสนใจยังไงนะครับก็โทร ยิงกลางนะครับโทรมาถามก่อนนะครับพี่ผมมีรถคอกผมมีรถแผงผมอยากจะลองผมอยากจะทำกล่องโทรมาแล้วกันนะครับพอดีผมก็ไม่ค่อยมีเวลานะครับที่จะมาพิมพ์มาตอบเพื่อนๆนะครับเพราะวันๆก็ทำงานนะครับก็โทรมาถามเลยแล้วกันผมจะมีคำตอบให้นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมหมูหยองครับก็เอามาให้เพื่อนๆได้ดูแล้วครับว่าคอกซิ่งก็แรงได้นะครับเพื่อนสนใจยังไงครับก็กิ้งก้างโทรมาแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ครับผมหมูหยองครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ